ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีนดาวไปโยกหน้าลัคนาราศีมีนสามเออห้าดวงด้วยกัน ส่วนดาวที่ทับลัคนาราศีมีนนั้นได้แก่ดาว อังคารและดาว ราหู คำพยากรณ์ตรงนี้จะส่งผล ยาวไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนมีนาเข้าสิ้นเดือนมิถุนาเข้าต้นต้นกรกฎาเลยนะ บอกให้ฟังนะครับ นะ นะฮะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนดาวไปชุมนุมอยู่ในเรือน สหัชชะโยกหน้าลัคนาราศีมีนดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์ นะครับส่งผลดีเด่นให้ชาวลัคนาราศีมีน นะครับมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าจากธุรกิจการงานที่ทำ โดยเฉพาะจากเรื่องของโซเชียล นะครับจากเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืองานที่คุณจะต้องเดินทาง แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีมีนที่ นะครับมีโอกาสได้เริ่มสิ่งใหม่ๆหลายหลายประการหลายหลายอย่างด้วยกัน ดาวศุกร์ที่ไปโยกหน้านั้น นะครับนะครับ ทำให้ชะตาชีวิตของคุณ ได้รับความสำเร็จจากคนหมู่มากมีคนนิยมชมชอบมีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามเสน่ห์ในวงสังคมได้หมดเพราะเราเพราะว่าดาวศุกร์เองก็ไปโยกกับอังคารและโยกกับราหู มีเซ็กเอพิลด้วย นะครับชาวลัคนาราศีธนูคุณจะได้ในสิ่งเหล่านี้ในช่วงจังหวะที่ดาวทั้งห้าดวงโยกหน้าลัคนาราศีของคุณ แต่นะครับอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากชาวลัคนาราศีมีนอย่าพยายาม คืออย่าเก็บตัว พยายามเข้าสังคมเข้าไว้พยายามออกสังคมอย่าเก็บตัว ทำหน้าตาแต่งตัวอะไรให้มันดูดีๆเข้าไว้เพื่อดึงดูดเอาสิ่งที่ดีเข้ามาเพราะดาวศุกร์ก็เกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของคุณเป็นคู่ทรัพย์สิน ทำตัวมอซอมอซอไม่ค่อยแต่งตัวขี้เกียจแต่งตัวเนี่ยมึงจะไปเอาโชคลาภจากไหน ต้องพยายามทำตัวให้ดูหล่อดูสวยดูโดดเด่นเข้าไว้จะส่งผลดีมากเป็นทับเท่าทวีคูณ และชาวลัคนาราศีมีน นะครับต้องบอกว่าดาวที่ไปชุมนุมห้าดวงนี้นั้น ส่งผลดีในเรื่องอะไรอีกบ้างเรื่องการเงินครับ ก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมีนบริหารเงินผิดพลาด นะครับใช้จ่ายแบบเขาเรียกว่าแม่งได้มาเสร็จปุ๊บแม่งเอฟของกระจาย ได้มาเสร็จปุ๊บกูช็อปกระจายแบบเนี้ยเนี่ยคือชาวลัคนาราศีมีนแต่ดาวที่เดินแบบนี้ทำให้คุณยังมีเงินเข้ามาตลอดขอให้สบายใจได้แต่ก็ต้องพยายาม นะครับมีวินัยในเรื่องการเงินด้วยเพราะราหูกับอังคารกุมดวงเกิดอยู่บางทีมันใช้จ่ายอะไรแม่งก็ไม่ค่อยคิดเหมือนกัน นะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีน แล้วถามว่าเฮ้ยมันส่งผลเรื่องความรักไหมเนี่ย ส่งผลครับเพราะหนึ่งในนั้นมีดาวพุธดาวเจ้าเรือนลักดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีมีนร่วมอยู่ด้วย ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะมีความรักหรือพบรักจากใครคนหนึ่งที่เราเองไม่คาดคิด นะฮะพบรักอะไรจากใครคนหนึ่งที่เราไม่คาดคิดเช่นเราอาจจะเคยรู้จักเขามาก่อนรู้สึกดีกับเขา แต่ก็ยังไม่มีจังหวะและโอกาสที่จะสานต่อก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะสานต่อในเรื่องความรัก หรืออย่างน้อยเป็นคนพิเศษต่างรู้สึกดีให้ซึ่งกันและกัน คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับถ้าคุณยังไปด้วยกันอยู่ก็ไปนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าผมดูแล้วที่ผ่านมาความรักของคุณไม่น่าจะราบรื่นเท่าที่ควร รู้สึกว่ามีปัญหารู้สึกว่าจุกจิกใจกับความรักคู่ครองอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีมีน จะเป็นความไม่ชัดเจนหรือความที่เขามีความรู้สึกว่าเขาเทคแคร์ดูแลเราน้อยลงไปเยอะมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ก็มีความเป็นไปได้ นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเราไปมีเสน่ห์กับคนใหม่ๆซะมากกว่า คนใหม่ๆที่จะเข้ามาถูกใจกันอะไรประมาณนั้น นะและนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวจะขยับย้ายในช่วงที่ดาวย้ายแล้วล่ะนะครับไปกองรวมกันอยู่ในเรือนสหัชชะห้าดวงด้วยกันอาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์และก็มฤตยู ซินแสหมิงไลฟ์สดมาทั้งหมดชั่วโมงครึ่งพอดีนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุข คิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการ นะท่านใดที่เข้ามาไม่ทัน นะครับไปชมย้อนหลังได้ทางแอปสีแดง จะไปเก็บอยู่ที่แอปสีแดงทั้งหมดนะครับนะผมไม่ต้องบอกนะแอปสีแดงแอปอะไรเออ แอปไอติมสเวนเซ่นมั้งหรือไม่ก็แอปเอ่อ เค เอฟ ซี เปล่าวะไม่ใช่ แอปสีแดงไม่ต้องบอกหรอกแอปอะไรนะไปเข้าไปดูเหอะนะครับใครบางทีเข้ามาดูไม่ทันนะมันเลยของตัวเองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะนะขอให้โชคดีมีความสุขนะครับไปก่อนนะสวัสดีจ้า